โอ้ยแต่ที่ มือได้หรอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ฟุสติวันนวันนาเพติ อิทังสัทธากบิลวัตถุงสมิง อุปนิสายานิโคลาเม วิหารันโตโบคลวัสสังอาลภะกเทสี ติ
เอาซ้ำนี่ดีแล้ว
นะโมน้อมองค์เอกสัพพัญญูผู้เพิ่นมีบุญหลายกว่าคนดอกในดาวเพิ่นได้เอาตนเขาถึงนิพพานได้พรมสังเพิ่นได้โอพ้นจากโอคากว้างๆวันนางได้ยานยาวองค์พระธรรมเจ้ายกใส่เกตเจสา ให้เป็นที่เพิงผ้าบอนเว้นไพ่หายอันตรายไพ่ห่อนให้หนีเว้นแต่ไก่ห่างแน่เด้อ ให้ได้เห็นปองเข้าทั้งเข้าสู่นิพพานพระอริยสงฆ์หมู่นั้นได้สืบหีดข้องพุทโธ เอาธัมโมมาสอนให้หมู่คนได้เรียนรู้สัพพัญญูได้สอนไว้สังโฆได้สืบต่อพ่อได้เป็นยันเข้าทั้งเข้าสู่พระนิพพาน คุณพ่อแม่พร้อมรวบหอบคุณครูบาอุปัชฌาย์อาจารย์ขอเถิดทูนเนาะเอาไว้ ขอให้ใจใสเหลื่อมในธรรมพุทธบาทขอให้ฉลาดรอบรู้พระพเจ้านอพุทโธแน่ถอน ขอถวายความน้อมน้อมแด่พระเดชพระคุณพระศรีรัตโนบลเจ้าอาวาสในวัดแห่งนี้วัดวารินทรารามและเจ้าคณะอำเภอวารินที่เคารพอย่างสูงขอถวายความเคารพไปยังพระเถรานุเถราขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านกลุ่มวัดวารินทรารามสุขุสุคน เมื่อนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสพระเดชพระคุณได้เป็นประธานเป็นประมุขสงฆ์ภายในภายนอกก็มีทายกทายิกาไวยาวัจกรคณะกรรมการ คณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการคุ้มวัด ของเฮาได้ทำบุญมหาชาติ ขึ้นในมือนี้การฟังเทศมหาชาติ13กันพันพระคาถา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ได้จัดเครื่องหาบูชาอย่างละพันอย่าง ละพันเพื่อบูชาคาถาพันนะการฟังเทศมหาชาตินั้นลุกแต่เช้าลุกแต่เด็กว่าสันเถาะแห่พระเวทแห่เชิญพระเวทแต่เมื่อวานนี้เป็นมือลง มือนี้ก็ถือว่าเป็นมือเทศได้ลุกแต่เด็กลุกแต่เช้ามาแห่เข่าพันซอด แห่เข่าพันก่อน แห่เขาพันก่อนกับลูกแต่เด็กว่าสันเถาะ ถึงตีของไว้น้ำขึ้นกับว่านะโมนะไม่จอมไตรปิฎกยกมาเทศนาธรรมฟังล่ำมหาชาติ ขันหมากเบนงามสะพาด เขาพันก่อนถวยอาจบูชาซาเฮาซาสามดวงยอดแก้วขาไว้แล้วถวยอาจบูชา ฟังอ่านสังกาศเริ่มต้นแต่ได้อายุพระพุทธศาสนาเนาะโยนญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เมื่อนี้การฟังเทศมหาชาติก็หวังเพื่อได้อานิสงส์ในการฟัง ไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง ปรารถนาว่าเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้ว ให้ได้พบพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตรประการแรก ประการที่สองเมื่อดับขันธ์สุคติไปสู่โลกสวรรค์มีทิพยสมบัติอันมโหฬารเอิ่นว่าเป็นเทพพิบุตรเทพธิดามีบุญบ่หมดบ่เสี่ยงว่าสันถอเอิ่นว่าสมบัติทิพยสมบัติมโหฬาร ประการที่สามขอให้ได้ท่านอยู่ของพระอาศีอริยเมตไตรเกิดเป็นมนุษย์แล้วได้ฟังธรรมต่อพระพักนะจนกระทั่งได้รู้ ธรรมจนขั้นสูงตั้งแต่โสดาปัตติผลเป็นต้นจนฮอดอริยผล ประการที่สี่ ขันแม่นว่าเวียนว่ายตายเกิดใน เป็นยังเป็นมนุษย์อยู่นี่การเวียนว่ายตายเกิดก็ย่ายได้พบพ่อในอบายภูมินรกเปรตอสุรกาย ให้ได้เกิดอยู่ในเป็นมนุษย์ก็ดีให้ได้เกิดในสวรรค์ก็ดีได้พบพ่อ ธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกตนญาติโยม การฟังเทศมหาชาติเนาะจนญาติโยมมีตั้งแต่สมัยพุทธกาลเริ่มต้น ครั้งแรกนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จ เข้าไปสู่นิโคธาราม เมืองกบิลพัสในครั้งนั้น พระเจ้าสุทโธทนะเพิ่นได้ให้กาลุทายีอามาตย์ไปทูลเชิญ เสด็จองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังตรัสรู้ได้แล้วนะโปรดอริยสาวกได้แล้วนะ พรรษาที่6นอกตนญาติโยมเพิ่นทรงราชทูตไปผู้ใดผู้ใดกับบวชเมิดว่าสันเถาะบ่มีไผส่งข่าวกลับมาจักคนจนกระทั่งว่าได้ทรงกาลุทายีอามาตย์ไปเป็นคนสุดท้าย ในที่สุดกาลุทายีนั่นก็ฟังพระธรรมเทศนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุพระอรหันต์เรียบร้อยแล้วก็ทูลอาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยอริยสาวก 20,000 องค์กลับมาเมืองกบิลพัสมาสู่นิโคธาราม ในสมัยนั้นเนาะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายผู้ที่อยากเห็นหน้าขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีผู้บ่อยากเห็นหน้าก็มีผู้อยากเข้าไปฟังธรรมก็มีผู้บ่อยากเข้าไปฟังธรรมก็มี นะมีทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยผู้เล็กผู้อายุอ่อนเยาว์ว่าซั่นเถาะความมีทิฏฐิก็เกิดขึ้นในประยุรญาติทั้งหลายทั้งปวง เมื่อ นะความมีทิฏฐิมานะเกิดขึ้นจังซั่นแล้ว คนที่มีขัตติยมานะก็คือผู้ที่มีอายุหลายเกินว่าเกิดก่อนว่าซั่นเถาะสุขคนหนุ่มคนน้อยเข้าไปหาเข้าไปเข้าเฝ้าสูไปโลดเด้อสู กูว่าไปดอกพระพุทธเจ้านั่นเกิดรุ่นกู เนี่ยเกิดที่หลังกูนะเป็นลูกเป็นหลานกูนี่คือลักษณะของคนมีทิฏฐิมานะในสมัยนั้นเนาะอยากตนญาติโยมบอกให้ฟังว่า ทิฏฐิมานะน่ะได้เกิดขึ้นแล้วจังสี่ นะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยทำปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นโดยการที่ หอเสด็จหอขึ้นไปทั้งอากาศแล้วก็เดินจงกรมรอบพระนคร กรุงกบิลพัสดุ3 รอบ แล้วก็ยังฝนโบกขรพัดให้ตกลงมาออกตนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายโบกสนโบกขรพัดมีอย่างแน่มีฝนที่เป็นสีแดงล่ำเลือเพื่อจังขานกพิราบผู้ใดต้องการอยากจะเปียกก็เปียกผู้บ่ต้องการอยากบ่เปียกก็คือบ่เปียกบ่หงบ่อจอเอแจะบ่เมียกบ่ปึกจืนนี่คือลักษณะของฝนโบกขรพัดเมื่อตกลงมาแล้วก็ยังแก้วเจ็ดประการตกลงมานำญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นี่คือเกิดความอัศจรรย์ให้แก่ปริยุญาติทั้งหลายทั้งปวง ก็เคยทูลถามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นแล้วบ่ในอดีตกาลเคยมีบ่พระเจ้าค่ะ นะเหล่าสาวกทั้งหลายทั้งปวงประยุรญาติก็ได้ฟังองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแก้ไขว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยที่เฮาได้เสวยชาติเป็นพระเวสสันดรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในสมัยที่องค์พระเวสสันดรเสวยชาติเป็นพระเวสสันดรนั้น ทรงบำเพ็ญทานบารมีเนาะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเมื่อนี้ญาติโยมก็สิได้ทานบารมี ทานอุปปารมีและก็ทานปรมัตถบารมีทานปารมีก็หมายความว่าทานปารมีหมายความว่าทานสิ่งข้านทองข้านเงินข้านธรรมทานทรัพย์สลิงข้านทั้งหลายทั้งปวงเอิ้นว่าทานทั่วๆไปนะส่วนทาน อุปปารมีหมายความว่านะทานที่ของยากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นก็คือ ทานบุตรธิดาลูกเมียนะให้เป็นข้าทาสบริวารของผู้อื่นเพื่อหวังหยังเพื่อหวังอานิสงส์ ผลบุญที่เกิดจากการทานเอิ้นว่าลดความตนีขี้เหนียวลงไปหน่อยญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นี่ประการที่สองประการที่สามทานปรมัตถปารมีหมายความว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติที่เป็นเวสสันดรนั้นทรงอธิษฐานจิตไว้ว่าถ้าหากมีผู้ที่มาขอเลือดขอเนื้อขอดวงใจ นะก็สิให้นะโดยที่บ่คิดบ่ขวางการให้ลูกก็เปรียบเสมือนดังดวงใจให้เป็นท่านนี่คือท่านนปรมัตถบารมีเนาะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนี่คือองค์พระเวสสันดรนะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นเวสสันดรเมื่อนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็จะได้ฟัง13 กันพันพระคาถาจบในมือหนึ่งมือเดียวกันเพิ่นว่าถ้าได้ฟัง จบมือหนึ่งวันเดียวนั่นก็สิมีอานิสงส์ดังอาตมาเว้ามาแล้วนะเว้ามาแล้วเว้าให้ฟังแล้ว ขอเจริญพรศรัทธาโยมผู้ฟังเทศน์มื้อนี้ฟังเรื่องเข้าปฐมเบื้องก่อนการขอเสนอแก่ท่านเรื่องเวสสันดรชาดกเป็นนิทานในสาธกแก่การนานเอิญตามนิทานได้ไขเอิญชาดกทศชาติ10 ชั่วครั้งถือว่าใหญ่หลวงเที่ยวอยู่ในโลกลมกว้างแสนชาติมหากัปนับว่านานเหลือหลายวันกระใจได้ฟังแล้วเสื้อว่าสิได้ถึงยอดแก้วนิพพานบำเพ็ญมาจนลาอ่อนข้างสุดได้เป็นเวสสันดรและจึงบรรลุธรรมนอดให้ นอพุทธังชาติใหม่ๆมีเพียง10 ครั้งตั้งแต่ได้บำเพ็ญชาติที่หนึ่งเป็นพระเปมีก่อคดีได้เป็นคนใบ ชาติที่สองเป็นมหาชนกได้บำเพ็ญและเว้นสัว ชาติต่อมาเป็นสุวรรณสามเหลี่ยงพ่อแม่ของตัวผู้ที่ตาบอดเบื้องจนลื้อเรื่องเกลืองกระดินชาติที่สี่นั่นเป็นพระเนมิราช อำนาจขาดสิ้นคมอำนาจขาดสิ้นสละราชบัลลังก์ เน่าพนังไพศาลบวชเป็นตาประโสซอยชาติที่หานั่นเป็นมโหสถหน่อยทรงปัญญาดอกกาแกงชาติที่หกเป็นผู้ลีทัดสละสมบัติตนเองเน่า พิภพนาคน้ำได้ท่านสั่งบำเพ็ญ ชาติที่เจ็ดนั่นเป็นพระจันทกุมารชาติที่แปดนั่นเป็นพระนาลทะชาติที่เก้าเป็นพระวิทูทพะ บ่ได้เอือดเอียนเปียดเปลี่ยน เปือดเปลี่ยนแปรเปลี่ยนดอกคำสอนชาติที่10เป็นเวสสันดรชาติปัจฉิมแต่เพียงนี้เอาละเนาะบัดนี้หันมาฟังเวสสันดรภาคไทยขอขยายขอดอกทรงเสริมเทศมือนี้นั่นนิมนต์ หลวงพี่พระอาจารย์ทั้งสองคอยประคับประคองไปพร้อม ในมือนี้ขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ ภานุวัฒน์พระมหาภานุวัฒน์อังสุกาโม บ้านคอตำบลกุดลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีให้เพิ่นรับนับตำแหน่งหน้าที่เป็นนางเอกเนาะผู้สุดท้ายลูกในบ้านบ้านในสวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพิ่นมาอยู่นี่กระโดนปีอยู่น่าญาติโยมก็สิคุ้นหน้ากับเพิ่นให้เป็นนางเอกเด้อแม่เด้อ นางเอกผู้ตู้หลูกว่าหมู่อ้วนกว่าหมู่งามกว่าหมู่น่ะนั่งอยู่สุดๆพุ่นล่ะเรื่องสายมืออาตมาภาพพุ่นล่ะสุดหมู่พุ่นล่ะตู้หลูกว่าหมู่นั่นให้เป็นนางเอกให้เป็นนางมาซี่เนาะเป็นผู้เฉลิดเลิศล้ำนะผู้ฉลาดเลิศล้ำนะขอตอนซอนพญาส่วนว่า องค์สโกเทวราชเวสสันดร หลานขอมอบหน้าที่ให้พระอาจารย์อนุชาอธิปัญโย เพิ่นอยู่บ้าน ห้องคา นะตำบลคำน้ำใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัด ยโสธรนะให้เป็นพระเอกนะเวสสันดรเนาะส่วนอาตมาภาพนี่สิเป็นพราหมณ์พ่อใหญ่เอ๋ย พราหมณ์หายังมันคือผู้หน่อยแต่พระศิวาล่ะ เพื่อเมืองกะลึงกะลาดมันแห้งแล้งแม่ใหญ่เอ้ยพราหมณ์มันก็เลยจอยในจักหน่อย พ่อแม่พี่น้องสงสารข่อยในเด้อผู้ขี่หายก็โมอยู่นั่งอยู่ถ่ายก็โมนี่ล่ะแม่เนาะ เมื่อนี้การสมควรแล้วขอกราบนิมนต์พระอาจารย์มหาภานุวัฒน์ ได้เริ่มต้นในบทของนางพุษดีผู้สิขอพรจากองค์อินอินทาธิราชหนีไปเกิดเมืองกำฝ่ายไต่มนุษย์คนกราบนิมนต์ขอรับ